ครับ วันนี้เป็นวันดีที่ผมได้มีโอกาสมากราบสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นกษัตริย์คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกมายาวนาน เรามาขอพรจากท่าน เพื่อจะใช้ในการสมัคร ประธานเครือข่าย Biz Club จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งถือเป็นเวทีนำพาเศรษฐกิจ ของเมืองพิษณุโลกสู่นานาประเทศและสากล ผมเป็นผู้สมัครเบอร์สอง ของเครือข่าย Biz Club จังหวัดพิษณุโลก ขึ้นตรงกับ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก ผมเบอร์สองเบอร์สองเท่านั้นนะครับ นายธนิศักดิ์ อิงคะกิติโรจน์วันนี้ขอประมาณตัว ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด และ ใช้หลักธรรมาภิบาลที่ดี ความโปร่งใสตรวจสอบได้ ประวัติการทำงานผมขอแบ่งเป็นสาม part ด้วยกัน part แรกคือ part ในส่วนของภาคเอกชน ผมทำงานอยู่ที่สถาบันการเงินทั้งหมดสามสถาบันด้วยกัน คือบรรษัทเงินทุนอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลก และ สอง คือธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ และสามธนาคารกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเราคลุกคลีกับธุรกิจการเงินมากว่าสิบปี ในเรื่องของการวิเคราะห์งบการเงิน ในเรื่องของการวางแผนธุรกิจ ในเรื่องของการวางแผนโครงการและติดตามโครงการต่างๆของสถาบันการเงินที่กล่าวมาทั้งหมด ในส่วน part ส่วนตัวพอในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผมได้ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวโดยการเปิดร้านอาหารตัวเอง อยู่ที่มอนนเรศวรในนามชื่อร้านอาหารสุกี้เสียเสีย ซึ่งเราบอกได้เลยว่าวันนั้นเราก็ประสบความสำเร็จมาอีกในระดับหนึ่ง จนในที่สุดเราก็เข้ามาดูธุรกิจของครอบครัว โดยการผลิตและจำหน่ายลูกชิ้นในนามของลูกชิ้นพิษณุโลกราม่า ปัจจุบันผมขยายการตลาดโดยวิธีการใช้ขายแฟรนไชส์ทั่วประเทศ สำหรับใน part ของภาคสังคม ปัจจุบันผมทำงานอยู่ที่ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลก อยู่ในตำแหน่งรองประธานสภาอุตสาหกรรม ผมขอฝาก ประธาน Biz Club ที่จะคัดเลือกกัน นะครับ หมายเลขสอง นายธนิศักดิ์ อิงคะกิตติโรจน์ ผมจะใช้ความรู้ความสามารถที่ผม ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด และพบกันใหม่นะครับ ในวิสัยทัศน์และนโยบาย สวัสดีครับ ได้ไหม